สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับทำการเก็บเกี่ยวแล้วนะแปลงนาใกล้บ้านต้อมนะครับวันนี้กำลังเก็บเกี่ยวอยู่นะครับ อ่าห้าสี่ห้าหนึ่งอายุการเก็บเกี่ยวในแปลงนี้นะครับตอนนี้อยู่อ่าอายุประมาณร้อยสิบห้าวัน นะครับร้อยสิบห้าวันโอ้โหมันทำไมยาวนานขนาดนี้ นะครับร้อยสิบวันนี้ต้อมก็ว่าเยอะแล้วนะนี่ร้อยสิบห้าวันนะครับนี่ห้าสี่ห้าหนึ่งนะแถวบ้านต้อม กำลังเกี่ยวอยู่เลยครับนน หญ้าลิเกก็มีมั่งนะครับในฤดูกาลนี้อย่างที่บอกว่ารุ่นรุ่นเนี้ย น่าจะได้กันไม่ค่อยดีด้วยแหละที่ต้อมมองนะครับเพราะว่า เป็นบั่วแล้วก็รอดจากพวกเพี้ยมาด้วยนะร้อยสิบห้าวันเลยนะครับนี่ เนี่ยก็สวยอยู่นะครับอ่ารู้สึกว่าจะได้ดีกว่าแถวแถวที่ว่าที่ว่าเกี่ยวมาดีกว่าเนาะอายุการเก็บเกี่ยวของเขาจริงๆเนี่ยถ้าทำปกติที่ว่าไม่โดนกระทบเนี่ยอ่าไม่โดนกระทบบั่วหนาวเนี่ยจะอยู่เรทประมาณเก้าสิบห้าวันได้เก็บเกี่ยวนะครับห้าสี่ห้าหนึ่งหรือตระกูลเจสมินเบอร์ห้านี่แหละครับแต่อันเนี้ยมาร้อยสิบห้าเลยจะไปสไตล์เดียวกับกขแปดห้าเลยครับเป็นข้าวหนักไปเลย แต่อายุเขาน้อยไงครับ สวยอยู่ครับสวยกว่าที่ว่าต้อมเคยไปทำมาอยู่ แล้วเกี่ยวมาแล้วครับได้ไปทั้งหมดสองอุ้มแล้วครับนาตรงนี้มัน สิบหกไร่เขาแบ่งครึ่งทำข้าวโพดไว้ด้วยไงครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่าจะได้ประมาณสัก อ่าสี่อุ้มได้ไหมนะครับเพราะว่าอุ้มที่สองเทและอุ้มนี้อุ้มที่สามกำลัง กำลังเกี่ยวอยู่นะครับน่าได้ประมาณครึ่งอุ้มละ อ่าต้อมเดินดูมารอบหนึ่งแล้วเนาะ ก็ข้าวเขาเป็นขี้รีบเยอะอ่าเป็นขี้รีบนะครับ แล้วก็รอดจากแมลงบั่วอย่างที่บอกนะครับมันก็จะเอาพาวๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ต้อมมองดูแล้วดีกว่าที่ที่ต้อมเคยไปถ่ายมาดีกว่า เออในฤดูกาลนี้นะอ่ารู้สึกว่าจะดีนะครับ แต่มันก็บางอะเนาะโดนบัวโดนเพี้ยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอ่าสภาพอากาศด้วยนะครับเพราะว่าฤดูกาลที่เนี่ยทำรุ่นนี้เป็นรุ่นอ่ารุ่นที่ว่าจะได้เก็บเกี่ยวไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ยประมาณเดือนเมษาเนี่ย จะเป็นรุ่นที่โดนบั่วมาทุกแปลงเลยแถวบ้านต้อมนะครับแล้วก็มาฟื้นนะครับมาฟื้นแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวกันนะครับแต่แปลงเนี้ยห้าสี่ห้าหนึ่งที่ต้อม อ่าถามเขาดูเนาะถามนาเขาดูตะกี้นี้เขาบอกว่าร้อยสิบห้าวัน ร้อยสิบห้าวันนี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับมันเอาไปเปรียบเทียบกับอ่าไอ้พวกกขแปดห้าได้เลยอ่ะ ยาวยาวนานมากแต่มันก็ยังปนเขียวเห็นไหม ยังมีเขียวอยู่บ้างเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าโดนบั่วนะครับแล้วเขาก็แตกแตกกิ่งแขนงออกมานะครับ เป็นกิ่งแขนงแตกออกมาแล้วต้นข้าวไม่ค่อยสูงนะ ฤดูกาลนี้ต้นเตี้ย เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งจะได้ประมาณเท่าไหร่อันนั้นอีก ประมาณไร่ไร่นิดๆหรือไงเนี่ยจะได้ไหมสี่อุ้มน่าจะไม่ถึง สามอุ้มครึ่งน่าจะได้อยู่เพราะว่าอันนี้ก็ยังไม่ไม่ขึ้นอุ้มเลย ยังไม่เห็นนะครับก็ฤดูกาลนี้ก็ถ้าอ่าเขาเรียกว่าทำไปแล้วเนาะก็ได้ยังดีกว่ามันไม่ได้อะครับเพราะว่า อ่าทำยากจริงๆในฤดูกาลนี้ นะครับรอทำช่วงเนี่ยต่อจากนี้ไปแล้วก็ทำไปหาฝนเนี่ยต้องมั่นใจว่าจะดีกว่านี้ นะครับจะดีกว่านี้นะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวต้อมจะเอาโดรนบินนะครับตัดคลิปนะครับฝากก็พี่ๆน้องๆครับช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับ เร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้งนะครับติดต่อสอบถาม ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่องทางของ YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก